คราวนี้เรามาเริ่มอย่างนี้ครับว่า
ครับ
แล้วถ้า ถ้าเราจะให้ลูกเราเล่นกีฬาเนี่ยนะครับ เราจะ มีเป้าหมายอย่างไรนะ ผมมองอย่างนี้ก่อนครับในในฐานะที่ ที่อาจจะเป็นเชิงบริหารนะครับ ผมมองว่าเริ่มแรกก่อนเลยเนี่ย เราต้องวางเป้าหมายก่อน นะครับ
ครับ
เป้าหมายว่า จะให้ลูกเราเล่นกีฬาเพื่ออะไร เมื่อเรามีเป้าหมายชัด มันจึงไปที่วิธีการ นะครับ
อืมครับ
ว่า แล้วถ้าวิธีการที่เราจะทำให้ลูกเราประสบความสำเร็จตามเป้าหมายนั้นเนี่ยจะมีวิธีการอย่างไร แล้วก็สุดท้ายถ้าอยากจะเป็นทีมชาติ เขามีกติกาอย่างไร นะครับที่จะให้ไปถึงสู่ทีมชาตินั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในในสามประเด็นเนี่ยนะหนึ่งกำหนดเป้าหมายให้ชัดก่อน สอง รู้วิธีการจะไปสู่เป้าหมาย แล้วก็สามกฎกติกาของเขานะ คราวนี้ทั้งสามเรื่องเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า มันไม่มีสูตรสำเร็จ นะครับ มันมี ปัญหาอุปสรรคในแต่ละเรื่องนะครับ มันมี เรื่องของตัวแปรเยอะมากนะครับ อ่ะอันดับแรกก่อนอ่ะพูดถึงแค่เรื่องเป้าหมาย ผมถามว่าเป้าหมายเนี่ย ผู้ปกครองเนี่ย เวลาให้ลูกเล่นปั๊บผู้ปกครองคิดว่าลูกตัวเองจะเป็นอย่างไร บางคนก็หนึ่ง ไม่เคยคิดเลย แล้วก็ไม่ไม่ได้รู้ด้วยว่าลูกตัวเองเล่นกีฬาก็เห็นเออเขาไปเล่นก็ปล่อยไปเล่นไป
ครับ
ก็ไปเฮฮากับเพื่อนไปนะครับ
ครับ
หรือผู้ปกครองบางคนอาจจะเออตั้งเป้าหมายให้ลูกหน่อย แต่เป้าหมาย อาจจะแค่ว่าเออให้ลูกได้เล่นกีฬา ได้ออกกำลังกายจะได้มีสุขภาพดีนะ อ่ะจะได้ไม่ไปเล่นเกมติดเกมติดอะไรก็แค่นั้น แต่ผู้ปกครองบางคนตั้งว่า
ครับ
ให้ลูกเล่นกีฬาเพราะว่าอาจจะ ในอนาคตอาจจะได้ไป เข้าโรงเรียนดีๆเข้ามหาวิทยาลัยได้โควต้า หรือจะเผื่อไปทำงานทำการมีอะไรก็มีโปรไฟล์ด้านกีฬานะ หรือผู้ปกครองบางคนมากกว่านั้น ว่าให้ลูกเล่นกีฬาปั๊บ ต้องให้เก่งจะให้ติดทีมชาติ นะ
ครับ
ก็ มุ่งหวังจะให้เขาเป็นตัวแทนทีมชาติ หรือแม้แต่กระทั่ง ผู้ปกครองบางคนบอกว่าเอ้ยฉันจะให้ลูกฉันเนี่ย ใช้กีฬานี้แหละ เลี้ยงตัวเองเล่นเป็นอาชีพนะครับ เพราะฉะนั้นจะสังเกตได้ว่าเป้าหมายแต่ละเป้าหมายเนี่ย แต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะไปให้ถึงเป้าหมายแต่ละแต่ละเรื่องเนี่ยทุกคนย่อมต่างกันนะครับ
ครับ
หรือแม้แต่เราวางเป้าหมายแล้วเนี่ย ทำไปสักระยะหนึ่ง เป้าหมายเราก็เปลี่ยนแปลง นะเช่นบางทีเราหวังว่าจะให้เด็กเนี่ยเล่นให้เก่ง แต่เล่นๆไป เด็กไม่ชอบอ่ะ เด็กบอกไม่เอาอะฝึกก็เหนื่อยนู่นนี่นะครับ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนได้ หรือตอนต้นอาจจะบอกว่า เล่นไปเหอะเล่นไปอย่างนั้น แต่เล่นไปเล่นมา เอ๊ะ มีแวว ดันเก่งขึ้นมา ก็เริ่มเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว เอ้ย ฉันจะไปทีมชาติพอติดทีมชาติ เอ๊ะ ไปได้ดีเนี่ย ลูกฉันต้องเอาปิงปองเนี่ยเป็นอาชีพให้ได้เนี่ยเห็นไหม
ครับ
เป้าหมายก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
เปลี่ยนไป ครับ
คราวนี้มันก็อยู่ที่ว่าเราค้นหาตัวเองได้เร็วแค่ไหนนะครับ คือถ้าเราค้นหาเป้าได้เร็วนะเราคุยกับลูกเราลูกเราโอเคด้วยอะไรด้วยนะครับสภาพแวดล้อมมันไปได้ มันก็จะตั้งหลักได้เร็วกว่าใครนะครับ คราวนี้ในแต่ละเป้าเนี่ยอย่างที่บอกว่าเมื่อมีแต่ละเป้า มันก็ต้องมีวิธีการที่ต่างกัน สมมุติว่าถ้าเราบอกว่าให้เล่นเพื่อความสนุกสนาน เล่นเพื่อสุขภาพ เพราะฉะนั้นเป้าของเขาก็คือว่าทำอย่างไรจะให้ลูกฉันได้เล่นกีฬาอย่างมีความสุขเนี่ยก็ไม่ต้องไปกดดันลูกมากอ่าลูกเล่นมีความสุข โอเค อันนี้ก็ถือว่าเล่นเพื่อสุขภาพ เล่นเพื่อสังคมนะเป้าเขาจะเป็นอย่างนี้ ส่วนอีกอันหนึ่งถ้าบอกว่าอยากให้เก่งเพื่อจะเข้ามหาวิทยาลัย อันนี้ก็ต้องเริ่มเอ่อเล่นให้มันพูดง่ายว่ามีทรงหน่อยแล้วว่าโอเคเข้าแข่งขันแล้วจะได้มีผลงผลงานต่างๆนะครับ ก็เน้นที่จะต้องสร้างผลงาน หรือถ้าจะบอกว่าเอ่อเล่นเพื่อเป็นทีมชาติ เพราะฉะนั้นแน่นอนเราก็ต้องฝึกหนัก เพราะว่าการเป็นทีมชาติมันเหมือนกับว่าเป็นยอดพีระมิดนะครับ ทุกคนเนี่ยเล่นกันหมด แต่คำว่าตัวแทนทีมชาติเนี่ยมันมียอดมันเล็ก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการแข่งขันแย่งกันขึ้นไปถึงตรงยอดนะจะต่างกับการที่เล่นเพื่อความสนุกสนานแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็หรือสุดท้ายบอกว่าเอาละฉันจะเล่นเพื่อเป็นอาชีพแล้ว เพราะการเล่นเพื่อการเป็นอาชีพมันก็เหมือนกับว่าเราต้องฝึกฝีมือนะเหมือนกับเราเราเราทำงานอย่างหนึ่งอ่ะเพื่อเราจะเอาตัวนี้ไปใช้ประกอบอาชีพนะดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าเอ่อเป้าหมายแต่ละเป้าวิธีการจะต่างกัน เพราะฉะนั้นเราจะมาบอกว่าโอ้ยเล่นไม่ต้องกดดันลูกเล่นสบายๆให้ลูกมีความสุข ในขณะที่เป้าเราบอกเราต้องเป็นทีมชาติอ้าวมันก็ไม่ได้นะหรือบางทีเราก็บอกว่าให้ลูกเล่นนะสบายๆนะให้มีความสุข
อืม
แต่พอลงแข่งจริงโอ้โหไม่ได้พ่อแม่ผู้ปกครองแพ้ไม่ได้ ก็ต้องซ้อมหนักไปกดดันลูก
ใช่
ลูกก็บอกลูกไม่ชอบนะดังนั้นจุดแรกก่อนก็ที่ผมอยากจะชวนพวกเราคุยก็คือว่าเอ่อเป้าหมายจะเป็นยังไงอ่ะแค่ถามว่าถามคุณพ่ออามินะเนี่ยอามินะเล่นกีฬาคุณพ่อวางเป้าหมายยังไง ได้วางแล้วยัง
ก็ชัดเจนเลยก็คือเป็น เป็นอาชีพครับ
อ่ะสมมติคุณพ่อเป็นอาชีพแต่ถ้าเกิดระหว่างทางอย่างที่ผมบอกอะเล่นๆไป
ตั้งตั้งเป้าเป็นอาชีพ ครับ
Ameenah บอกหนูไม่ชอบเลยอะนะมันเหนื่อยมันหนักหรือเล่นๆไปมันไม่พัฒนาเลยอะ
ครับ
แต่บังเอิญผู้ปกครองไปตั้งเป้าอย่างนั้นไงเพราะฉะนั้นมันก็มีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาผมถึงบอกว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
อืม